สวัสดีครับ อิสานบ้านบะฮีครับลุงหมายครับมื้อนี้ ก็สิมาแนะนำเมนู หมูพะโล้ครับ พี่น้อง ติดตามชมครับพี่น้อง ครับ เอามา ทำความสะอาด หมูเนาะครับเนาะซื้อขาหมูมาขาขาใหญ่หนึ่ง ครับมาทำความสะอาดล้างเกลือ ขาหนาคากีครับ เอามา ต้มพะโล้ สองโล ครับใส่แกน้ำครับโลหนึ่ง เดี๋ยวมาทำความสะอาดเดี๋ยวพี่น้อง ล้างเกลือให้เรียบร้อยสะอาดสะอาดก็ให้ต้มพะโล้ครับ ตามส้มครับพี่น้องครับ ครับ ลงไม้ มาต้มแล้วครับ ปรุงรสเรียบร้อย ต้มพะโล้ ขาหมู คากิ ใส่แก่ครับ พี่น้อง ต้มไว้ก่อนครับ ครับ ลงไม้โอ้ไว้ครับ เครื่องปรุงก็ ใส่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ใส่แบบ การปีดน้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยครับพี่น้อง รสดี เกลือครับ น้ำตาลปี๊บน้ำ ซีอิ๊วดำซีอิ๊วหวานนะครับใส่ อย่างละช้อนสองช้อนครับปรุงเขาตามแซ่บครับพี่น้อง ใส่ หนัง อยากกินไข่ใส่ไข่พี่น้อง ใส่เห็ด นิดนึงครับ สองสามดอก ครับ คุณมาอย่างน้อยครับพี่น้องเปื่อยๆค่อยกินกัน ครับ พี่น้อง ลุงไม้ก็ต้มสุกเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ จะรับประทานอาหารแล้วครับตอนนี้ มันยังเดือดตืดๆๆๆอยู่ครับพี่น้อง มีคากิ มีหนัง มาพี่น้องมากินน้ำกันครับพี่น้องโอ้ ใส่ แกเปื่อยๆครับ นี่ครับ อยากกินไข่ครับมีไข่ครับพี่น้อง กินน้ำกันพี่น้องครับ คากิครับ นะครับพี่น้อง พี่หนูสวนเรากิน แกมกับเผ็ดๆกับกระเทียม กระเทียมไทยครับพี่น้อง กินแกม พริกกระตำเองแล้วก็ ส่วนมากที่เอาพริกเหลืองครับพี่น้องตำโขลกแล้วก็ใส่น้ำต้มสายชู ออกความเปรี้ยวนิดนึง มากินกับตัวนี้ครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนแล้วครับพี่น้อง ลุงหมายอิสานบ้านบะฮีแล้วก็ซัก ปลากุ้ม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณมากครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ